ครับ
สวัสดีค่ะพ่อจ่อย
สวัสดีครับ
มาถามข่าวถามข่าว โทรมาเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าได้อยู่ตัวละว่าซั่นเน้นหกศูนย์คักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อจ่อยเราก็ยังกันทุนไว้อยู่เนาะพ่อ
ครับผม
ครับ ก็เลยว่าสิมาตามติดตามต่อเบิ่งพ่อเราสิฟันให้ตัวใดพี่น้องอย่าหนีไปไสนะครับ
ก็คือเลขความฝันของพ่อจ่อยเด้อในงวดนี้พ่อจ่อยบ่ได้ฝันแต่ว่าเป็น เป็นอันนั้นของพ่อจ่อยฝัน ฝันเขาเมื่อนบอก เขาเมื่อนบอกเป็นตัวเลย เขาเอิ้นเขาเอิ้นบอก
ผู้ใดก็ผู้ใดก็ฝันพ่อ เลขาบ่ฝัน
เออเลขาครับ
เลขาฝัน
อ่าเพิ่นเพิ่นว่าย้ายนั่นล่ะสิมันย้ายแล้วเห็นไม่ยิ่งมาเอิ้นบอกว่าเลขออกแล้วเด้อว่าซั่น
อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยถามไปว่าเลขออกจังไดว่าซั่น ก็เลขออกอีหลีว่าซั่นสองสี่เก้าว่าซั่น
เปิด
ออกช่องสี่เก้า
เออออกสองสี่เก้าออกแล้วว่าซั่น มันออกแล้วว่าซั่น
อืม
เอาเลขคือจังบ่ทันได้ใกล้สิออกคือสิออกไว้แล้วว่าซั่นผู้นั้นว่า
ครับ
เพิ่นมาเว้าสู่พ่อจ่อยฟังแต่ดึกๆพุ่น นั่นแหละ ก็คือพ่อจ่อยปล่อยออกไปเลขติดศูนย์นี่
อืม
พ่อจ่อยยังคาใจอยู่
ยังสินำศูนย์ให้ได้
ยังคาใจ
ครับ
ระวังศูนย์ สี่ศูนย์กับห้าศูนย์นี่พ่อจ่อยว่า คันผู้ใดเก่ง คือติ่งเลยครับห้าศูนย์ พ่อจ่อยบอกว่าจั่งซั่นเลขยังบ่ทันได้มาเลยครับ
ครับ
อืม
เลขสองตัวยังบ่ทันมา แต่ว่าพ่อจ่อยว่าคันผู้ใดเก่งคันผู้ใดว่า มันสมควรครับคือเก่งเอาเลยครับ
ห้าศูนย์นี่
ครับ
ห้าศูนย์ครับ
ห้าสี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่มาได้จั่งใดก่อพ่อ
คือพ่อจ้อย ก็คือเลขในในลำดับของพ่อจ่อยนี่แหละ
ค่ะ
อืมใน
คาดว่า
ขาด
คาดว่ามันสิมาชุดนี้บาดนี้
ขาดของพ่อจ้อย ก็คืออยู่ใน ประจำปีครับ
จ้ะ
ครับ
พ่อจ่อยก็เลยลากเอาศูนย์นั่นมาใส่ ห้ากับสี่ครับ เพราะว่าห้ากับสี่นี่เป็นเลขวิ่งเลขแล่นพ่อจ่อยครับ
อืม
พ่อจ่อยยังเคี่ยงอยู่ครับ พ่อจ่อยยังเคี่ยงว่าศูนย์นี่อาจมันสิมาอีกครับ
โอ้งวดนี้วิ่งหยังพ่อ
ห้ากับสี่ครับ
วิ่งห้ากับสี่
นั่นแหละพ่อจ่อยก็เลยเอาติดเลข ที่เรียกขาพ่อจ่อยฝัน มันก็เลยเค็งเค็งครับ
ครับ
ก็เลยเค็งเค็งฟังดีๆครับ ฟังดีๆแล้วก็สิไปสรุปตอน อีกเลขสิออกประมาณ สองมือหรือสามมือตอนเขาสิไปสรุปตอนนั้นครับ ว่าเลขมันสิเข้า ที่พ่อจ่อยจัดไว้จัดระดับมันไว้บ่หรือว่ามันสิบ่เข้าก็ได้ หรือว่าสิมาคนละตัวก็ได้จังซี่ล่ะ
ค่ะ
คือแน่นอนเลขสองตัวพ่อจ่อย โค้งสุดท้ายครับแน่นอนอีหลีครับ พ่อจ่อยนี่กล้าพลันตีครับ กล้าพลันตีเลขสองสองคู่นี่ครับ มันบ่เคยพลาดครับ มันบ่เคยพลาด แต่ว่ามันตีลังกาขึ้นซื่อ
ที่ผ่านมา
ๆอ่าที่ผ่านมาเท่านั้นที่ผ่านมานี่บ่เคยพลาดจักเที่ยเลขสองตัวพ่อจ้อยกล้าพลันไว้
ค่ะ งวดวังพานน่ะศูนย์หกหกศูนย์มันตีลังกาเนาะพอเนาะ
แม่นครับ
หกตีลังกาเป็นเก้า
เพราะว่า
หกตีลังกาเป็นเก้า
พอพ่อจ้อยนี่ยังคาใจอยู่ศูนย์นี่พ่อจ้อยมักศูนย์หาที่สุดในงวดนี้
งวดนี้
หนัก เป็นนักๆเลยคันเรียกว่าศูนย์อีกนี่เรียกออกศูนย์หาคักๆครับบ่เหลือครับ
อืม
ได้สิวางได้ก็สั่งก็คือความมั่นใจนี่มันมีมากไม้กายกองคันเฮาปล่อยเลขคันเฮาบ่มีความมั่นใจมันก็มันก็บ่มีครับ คือเฮาจังเฮาเล่นเลขนี่ล่ะ
อืม
คือเฮาเล่นเลขนี่เล่นกี่บับกี่ปออยู่เล่นทีละสองตัวสามตัว
เดี๋ยว
มันก็บ่มีครับได้แต่ทุนขึ้นเฮ้ปานสิตายครับถือด้ามสองตัวนั่นก็ได้แต่แต่ว่าได้แต่ทุนเจ้าของขึ้นครับเต้นดอเต้นดองอยู่
ได้อยู่บ่ตีพอวังพานน่ะ
อืมได้อยู่ <laughs> มันก็ซ้ำบ่ได้ครับก็อย่าอย่าว่าถือเถอะ
อ้า ย
<laughs> ว่าบ่ถือรถ
เนาะ กันทุนกับกันอีหลี
อืม ซื้อพ่อจ้อยซื้อเบิดบ่หลายดอกก็ซื้อพ่อหอมปากหอมคอเยอะแต่ว่ามันแฮงบ่ได้บ่ถึงทุนก็มีผู้ขึ้นทุนให้พ่อจ้อยนำจังซี่ล่ะ
อืม
ผู้ผู้เพิ่นถือหลาย
แสดงว่ามี เอฟ ซี ถือน้ำหลายอยู่ตัวสั่น
แม่นครับก็ขึ้นทุนให้พ่อจ้อยก็เขาถามมาก็ขึ้นทุนให้พ่อจ้อยนั่นล่ะ
เพิ่นสลาดกว่าเฮาอยู่เนาะ
ก็ดี แม่นครับเขาเจ้าซื้อสามคู่ครับ
ค่ะพระเจ้าซื้อ
สามคู่เน้นๆเลยครับ
เพิ่นซื้อตัวใดน่ะพ่อ
เพิ่นซื้อศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หกศูนย์ห้าครับเน้นๆเลยไหม
อืมแม่นอีหลี
บาดนี้ผู้ลางคนก็ว่าซื้อศูนย์ห้าบ่ได้ก็ซื้อสองคู่เท่านั้นครับศูนย์เก้ากับศูนย์หกเท่านั้น
โอ้เต็มเต็มเลยจ้อย
พระเจ้าใส่จังอยู่เนาะ
อั่นคิดว่า โอ๊ย
จังอยู่ครับ
กลับไว้ก่อน
จังอยู่
อืม
ไปยังเก่งเลย
แต่ว่าศูนย์ห้ามันเต็มหมดเต็มกันมันไปใช้มันไปรวดพ่อจ้อยก็เลยบอกว่าจั่งซี้งวดนึง
หกมันเป็นเก้า
อืม
เออให้มันไปซะบ่ต้องบ่ต้องไปโอเคกับมันศูนย์ห้าเอาแต่ศูนย์หกอย่างเดียวก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
นั่นแหละ
โทรศัพท์มาแล้ว
มันเป็นหยังดอกเพราะมันก็เป็นปกติ
ปกตินี่นะ
ให้มันดังอยู่นะ
อืม พ่อจ่อยก็สิตามสี่ศูนย์ห้าศูนย์คือเก่าว่าติพ่อ
แม่นครับ แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเดี๋ยวอยู่ในความพิจารณา
ระหว่างสี่ศูนย์กับห้าศูนย์นี่สิเต็งตัวได้หนักพอ
ติ่งห้าศูนย์ครับพ่อจ้อยว่าห้าศูนย์ครับ
นี่ คือวางสิปีนหัวบ่หา
บ่เปลี่ยนครับเฮ็ดไสก็บ่เปลี่ยนคันมานี่คันมา
เปลี่ยนเป็นหยังล่ะ
ปีนไปทางใดล่ะบัดพ่อ
นี่ก็มาโป้เลย อ่า
พ่อหา หามันปีนมันสิไปทางใด
มันบ่ไปมันมีลงไปแล้ว
ปีนเป็นสองต้นแล้ว
แล้วว่าปีนไปบ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วเฮ็ดไหนก็บ่ได้
โอ
อยู่สั่งมั่งแล้วมันบ่
้
เออนอกเรื่องสิออกตัวกลับเท่านั้น
อืม
มันสิเป็นศูนย์ห้าเท่านั้น
อืม
อืม
นั่นล่ะก็คือความมั่นใจเฮาคันว่าสี่นี่สี่นี่ยากยากอยู่สี่นี่มันมาอย่างยากคันมันมาแล้วก็บ้านเป็นบ้าจังซี่ล่ะ
ครับ
ลางเที่ยคันมันมาคันมันได้มามันก็มาอยู่คันมันบ่มามันก็มาอย่างยากสี่ล่ะ ผมว่านี่ห้านี่แน่นอนกว่า
อืมให้
คันผู้ใดฟังพ่อจ้อยเคยเล่นนำพ่อจ้อย เอฟ ซี ของพ่อจ้อยนี่ฟังดีๆครับ ฟังดีๆเลขสองคู่นี่ พ่อจ้อยว่าคิดว่าคิดว่ามันสิมาตัวหนึ่ง เลขติดศูนย์นี่มีอยู่สี่ศูนย์กับห้าศูนย์พ่อจ้อยมักห้าศูนย์หลายกว่า แล้วครับเลขย้ายมาเอิ้นบอก
สองสี่เก้านี่เป็นเลขฝัน
อืม เป็นเลขฝันครับเป็นเลขฝันที่
อืมสี่ศูนย์กับห้าศูนย์
ที่เพิ่นเอิ้นมาบอก เลขออกแล้วเลขออกแล้วนั่นสินะ
ครับ
ออกตัวไหนเนาะผู้นี้ก็ถามไป ออกสองสี่เก้าสั่น จากมันสิแมนบ่แมนพ่อจ้อยก็นั่นบ่ได้
สิกลับหัวอีกบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยสิกลับเด้สิกลับแบบใดคันบ่
สี่หกนั่นแหละ พอ บ่เป็นบ่
เป็นหรอก มันสิเป็นบ้าไปช่วย
อืม <laughs> แต่ว่าหันมันยังเป็นบ้านเด้อีบ่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันโอ้ศูนย์หกหกศูนย์มันยังเป็นศูนย์เก้า
ใหญ่ ใหญ่ผีมาบ้าให้แล้วเว้ยทีมันคือส่วนที่ทิวข้าวหัวล้านมึง
อ้า
มันก็ถือหลายเทียอยู่มันก็บ่จื้อบ่จำได้
คือว่าเจือเตี้ยก็ยังว่า
มันก็ มันคือบ่จื้อแล้วหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันมึงจื้อไว้แน่เพิ่นสิว่านี่ผีมาบอก
หกมันเป็นเก้าเตี้ย
นั่นแหล้ว นี่แล้วคันมีเก้านี่ต้องมีหกโลด
นั่นแหละพ่อใหญ่จ้อยปวดหัวทันทีเลยครับ
คันมีเก้าได้ซื้อหลายโลด
ก็ซื้อหกก็ซื้อหกก็ต้องซื้อเก้านำก็เป็นสี่คู่พุ่นบาดนี้
อ่า
บาดนี้ว่าคือปล่อยหลายแท้เพิ่นว่าอ้าว จักสิจังใด กันบ่ปล่อยหลายก็เล่นซะกับเล่นเลขวิ่งเลขแล่นพ่อจ้อยนั่น
อืม
วิ่งเอาแล่นเอาครับ มันค่อยบ่ยาก
ปีนี้เป็นปีของพ่อจ้อยบ่นี่
แม่นครับ
เขียนเสียงบ่ดิพ่อจ้อย
บ่ครับเขียนมาให้เขียน
เขียนมา
บ่เขียนมาให้บ่
มาให้
โอ้ให้เบิ่งลายมือพ่อจ้อยนี่ดอกเว้ย
จังขัง
จังขัง สุเทียมีแต่เขียนเอาเอง บาดนี้เอาลายมือเราเลย
โอ้ยเป็นชื่อมัน
ก็คือเลขสามตัวเทิงๆนั่นก็คือ
มาไป ซื้อใบ
เสมียนของพ่อจ้อยนี่เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่ามียิ่งเมื่อเอิ้นบอก เพิ่นว่า เลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ยิ้มลอยๆเลย
อืม เลขออกตัวไหนเพิ่นเลยถามไปก็เลยว่าสองสี่เก้าว่าซั่นสองสี่เก้าเด้อว่าซั่น เอ้าเลขความใกล้สิออกคือสิออกไว้แท้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเว้าต่อไปอยู่เพิ่นเลยบอกแล้วนะ แต่ว่าเลขในใจพ่อจ้อยนี่มีอยู่สองคู่เลขในใจบ่แม่นบ่แม่นเลขสองคู่ที่พ่อจ้อยปล่อยออกไปเน้นๆบางหันดิ
สอง ค่ะ
ยังบ่ทันมาครับ